สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเชียร์ทีมนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะสำหรับโตโต้เองก็เป็นสาวสองสัญชาตินะคะ ทั้งไทยทั้งเนเธอร์แลนด์ไม่รู้จะเชียร์ใครดี แต่ที่แน่ๆก็คงต้องเชียร์สาวไทยของเราค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายค่ะ เราก็ชิงกันว่าใครจะได้อันดับ 1 อันดับ 2 ของสาย A ก็หวังว่าสาวไทยก็ขอให้ฟอร์มดีๆเหมือนตอนที่แข่งกับทีมชาติสวีเดนนะคะ โตโต้ก็เชียร์จนบ้านสนั่นหวั่นไหวกรี๊ดลั่นบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ รอบที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังชนะสาวสวีเดนไป 3-0 เซต เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าทีมชาติสวีเดนก็มีตัวหลักก็คืออิซาเบลฮาร์กนะคะเป็นสาวที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติสวีเดนก็เป็นสาวที่มีฝีมือหนักหน่วงรุนแรงตบแรงมากแล้วก็ ไปอยู่ที่ลีกอิตาลีมานมนานนะคะแต่ทีมสาวไทยก็เล่นกันได้ทุกคนก็ขอชื่นชมเล่นได้ดีมากนะคะทุกตำแหน่งเลย ลงตัวมากๆเลยก็ถือว่าเล่นในบ้านด้วยนะคะวันนี้ก็รอบ สองทุ่มครึ่ง ทางยุโรปก็บ่าย 3:30 โตโต้เองก็จะเปิดดูนะคะที่ทีวีเลยทีนี้นะคะปกติจะดูที่ iPad นะคะเพราะโตโต้มีแอปของวอลเลย์บอลเวิลด์อยู่นะคะเมื่อเช้าก็ดูไปจบไปเมื่อกี้อิตาลีกับเบลเยียมก็สนุกมากนะคะแต่ละทีมก็แย่งกันเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของสายค่ะใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วแข่งแต่ละครั้ง 4 คู่ไม่รู้จะดูคู่ไหนดีก็ถือว่าสนุกดูเต็มที่ดูให้ตาแฉะตาลายไปเลยค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังแรงใจเชียร์สาวไทยของเราแข่งในบ้านด้วยที่สนามกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ช่วงนี้วันนี้ก็ยังแข่งกันอยู่ 4 จังหวัดโคราชนครราชสีมาภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ก็ถือว่าดีมากๆนะคะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยนะคะแฟนคลับแฟนกีฬาก็ได้มาเห็นหลากหลายสถานที่รอบๆเมืองไทยของเราก็ขอให้คึกคักสนุกสนานกันนะคะยังไงก็อย่าลืมเชียร์สาวไทยของเราได้ทำผลงานเข้ารอบลึกๆต่อไป ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยิ่งดีใหญ่นะคะโตโต้ก็ส่งกำลังแรงใจนะคะเชียร์กันต่อไปทั้ง นักกีฬาทั้งทีมงานสตาฟโค้ชนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า